เทราเพื่อทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ในการนี้ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนดัดดารุณี ซึ่งได้น้อมนำหลักการโครงการ To Be Number One เป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายในโรงเรียน ให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก สร้างเสริมแรงบันดาลใจให้เกิดการตระหนักรู้ เห็นคุณค่าของตนเองและผู้อื่น ด้วยความร่วมมือจากคณะครูผู้ปกครองนักเรียนและหน่วยงานต่างๆ ในปี 2567 ชมรม To Be Number One ของโรงเรียนจึงได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ สำหรับศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เปิดมานาน 5 ปี ให้คำปรึกษาแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่ช่วยน้อง การพัฒนา EQ และกิจกรรมสร้างสุขที่มีรูปแบบพี่สอนน้อง เพื่อนสอนเพื่อน กิจกรรมที่น่าสนใจเช่นทำกุญแจจากลวดกำมะหยี่ทำแบบจำลองสัญญาณไฟและแผ่นดินไหว นอกจากจะเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ยังนำความรู้ไปต่อยอดสร้างอาชีพได้ ปัจจุบันจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นจังหวัด To Be Number One กลุ่มต้นแบบระดับเพชร มีอำเภอ To Be Number One ครบทุกอำเภอ มีชมรมครบทุกประเภท 712 แห่ง ซึ่งเกิดจากการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2546 ด้วยสโลแกน ลูกหลวงพ่อโสธรไปด้วยกันไปได้ไกล ภายใต้ 3 แผน 3 ยุทธศาสตร์ 9 ตัวชี้วัดความสำเร็จของจังหวัด เพื่อสร้างกระแสสร้างภูมิคุ้มกัน พัฒนาศักยภาพและคุณภาพเยาวชน ให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เชื่อมั่นและภาคภูมิใจในตนเอง สนับสนุนให้จัดกิจกรรมสร้างสรรค์ รวมถึงสร้างความเข้าใจยอมรับ และให้โอกาสผู้ใช้ยาเสพติดกลับมาเป็นคนดีของสังคม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเพื่อสมทบโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One แล้วพระราชทานพระวโรกาสให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดฉะเชิงเทราเรือนจำจังหวัดฉะเชิงเทราและสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดฉะเชิงเทราที่เคยก้าวพลาดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเฝ้า ทรงให้คำแนะนำเพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิต ทรงเป็นกำลังใจให้สมาชิกไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด และมีพลังใจในการเดินตามความฝันของตนเองได้สำเร็จ พร้อมทั้งพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อจัดการกับปัญหาอย่างเหมาะสม โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ทั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทราส่งประกวด To Be Number One Idol To Be Number One Teen Dance Style ระดับจังหวัดและระดับภาคทุกปี ส่งผลให้มีสมาชิกชมรม To Be Number One มากกว่า90%ซึ่งเพิ่มขึ้นทุกปี
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเคยจดจำ เป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็น
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงเปิดนิทรรศการและการเสวนาร่างรัฐในรอยพระร่วงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว วันนี้เวลา 13:25 นาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปหอวชิราวุธานุสรณ์สำนักหอสมุดแห่งชาติทรงเปิดนิทรรศการร่างรัฐในรอยพระร่วงเนื่องในโอกาสพิเศษ3วาระคือครบ100ปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว100 ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีและ100 ปีวันสถาปนาพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีพุทธศักราช 2568 มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับมูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนาและมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงให้เห็นถึงพระบรมราโชบายด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะการสร้างสยามให้ทัดเทียมนานาประเทศ ซึ่งทรงสื่อสารผ่านเรื่องพระร่วงและเมืองสุโขทัยทรงค้นหาอย่างถี่ถ้วนจากทั้งเอกสารและจากการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสำรวจเมืองโบราณทรงพระราชนิพนธ์หนังสือเที่ยวเมืองพระร่วงซึ่งทรงคุณค่าจวบจนปัจจุบัน จากนั้นทรงฟังเสวนาร่างรัฐในรอยพระร่วงนำเสนอคุณค่าของพระราชนิพนธ์เที่ยวเมืองพระร่วงในฐานะเอกสารประวัติศาสตร์สำคัญต่อการอนุรักษ์และพัฒนาพื้นที่แหล่งมรดกโลกเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารตลอดจนเป็นแบบอย่างของกระบวนการศึกษาการเรียนรู้และการทำความเข้าใจความเป็นไทยอันเป็นรากฐานสำคัญของการก่อร่างสร้างไทย ผู้สนใจเข้าชมนิทรรศการพิเศษได้จนถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ณ หอวชิราวุธานุสรณ์สำนักหอสมุดแห่งชาติ
การที่ผู้ดีชาวอังกฤษ
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ Bangkok Business Challenge 2025 วันนี้เวลา 15:26 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบรางวัลเกียรติคุณแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันแผนธุรกิจภาคภาษาอังกฤษ Bangkok Business Challenge 2025 ณ อาคารศาสปาถศาลาสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับบริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชนจัดงานนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 23 เป็นเวทีแข่งขันแผนธุรกิจสตาร์ทอัพระดับโลกภาคภาษาอังกฤษสำหรับนิสิตและนักศึกษาที่จัดขึ้นยาวนานที่สุดในเอเชียมีส่วนช่วยพัฒนาสตาร์ทอัพของประเทศไทยให้ก้าวไกลสู่ระดับโลก ปีนี้จัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 พฤษภาคม 2568 ภายใต้แนวคิด Growing Impactful Ventures มุ่งสนับสนุนแนวคิดธุรกิจที่เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม มีผู้สมัครเข้าร่วมแข่งขัน 308 ทีมจาก 82 สถาบันอุดมศึกษาใน 16 ประเทศ ครอบคลุม 3 ทวีป และมีทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ 20 ทีม ทีมชนะเลิศการแข่งขันรางวัลเกียรติคุณพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และชนะเลิศการแข่งขันด้วยการนำเสนอแผนธุรกิจที่คำนึงถึงการพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืน เข้ารับรางวัลเกียรติคุณพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้แก่ทีมแมปแรปจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา ทีมรองชนะเลิศจากการแข่งขันได้แก่ทีม Humimic Biosystems จากมหาวิทยาลัยอาร์คันซอจากสหรัฐอเมริกา จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
มาสำรวจราคาพืชผักกันหน่อยนะคะ ในฤดูฝนค่ะ บางอย่างเนี่ยก็แพงขึ้นแบบมากเลยนะ
ค่ะ
วันเดียวค่ะ อย่างผักชีเนี่ยราคาขึ้นมา 50 บาท แต่กิโลกรัมละ 150 บาทแล้วนะคะ ส่วนต้นหอมก็ขึ้นมา 30 บาท เป็นกิโลกรัมละ 90 บาทค่ะ
ค่ะ
ผู้ค้าเนี่ยเขาก็บอกว่าพยายามที่จะตรึงราคาไว้ เพราะเข้าใจว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีเนาะกำลังซื้อของผู้คนก็น้อยลงนะคะ ถ้าขึ้นราคาเยอะ